ไอ้เฮียแก
สวัสดีค่ะสวัสดี
เดี๋ยวผมจะบอกลูกค้าให้
FC ทุกท่านเลยนะคะ
โอ้แกจะ
เอามาอะไรเนี่ย ฮะ มาอะไร มันเห็นนี่ ซื้อให้หมากินค่ะ ตัวเองกินไปแล้วถุงนึง นี่ สงสารมันมันมองดู โหยหาความรักความเมตตา แดชบาแก้ว
อะไรเขามาที่รถมาเนี่ยไม่ได้ขับ
นู่นอยู่นู่น เดินหาเพื่อน เพื่อน เพื่อนไม่เล่นด้วย
เนี่ยนั่ง
อันนั้น
นี่ปวดขี้อย่าไปกวนมันปล่อยมัน แล้วมันก็ไปขี้ของมัน
เดี๋ยวก็รถ เออไอสัตว์เออใจร้อนที่หาย กูก้าวขาไม่ออกเลยวันวันหนึ่ง
<laughs> แก้วมานี่เร็วๆมานี่มาหาพี่เขาเนี่ย
วอลตาดิ ก้าวขาไม่ออกอยู่แล้ววันวันหนึ่งไม่ได้
ปวดขี้
ลอยชายอย่างมึงเว้ย
ปวดขี้
มีการจะเอาแหไปหว่านปลาอีก
เออ
ดูดูดูมันปวดขี้
อิสระมากเลย
อ่ะ
อาหนองเนี่ย
น่ะ
เกือบโทรไม่ทันเกือบลงน้ำไปแล้วอ่ะ
เธอ เธอ
ไอเราวันวันหนึ่งก้าวขาจะไม่ออกมันนี่
มันปวดขี้จริงๆแหละ เธอ มันปวดขี้
โอ้ยไอ้เนี่ยขี้ไอ้นี่ดู
นี่ <laughs> ขี้ไม่ออก <laughs> ขี้ไม่ออก
ไม่ออกเลย คิดอยู่ โอ้โห
ฮัลโหล
เก็บเลยอ่ะ
มันเยี่ยว นี่ค่ะ รถคันใหม่
โอ้โหสมราคาคิดเลยสมราคา
เครื่องใหม่เลยล่ะนะ
มันจะเหมือนกันไหมของกันเหรอ
แต่เครื่องนี้สวย
โอ้โห
ไปแล้ว ไปแล้ว เขาวิ่งหนี
มันเป็นหัวแค่ตีแท้มาเลยใช่ไหม
แพ้เลย
ใช่ปะ มานี่ อย่าไป ขาดำหมดแล้วนั่นนะ
อ๋อ
เอามาอยู่นี่เลยดีไหม
หัวลงเปล่า หัวลงไหม
มานี่ แก้ว นั่นนั่นนั่น เล่นกับพี่เขา
มาทำไมเราดูเนี่ย
ค่ะบอกเธอแล้วหน่อย แก้ว นั่นเลย
นั่นเลย
อะไรนี่ แก้วงง แก้วงง เนี่ย แก้วมานี่ลูก มานะ ขาดำหมดแล้ว ปล่อยให้เล่นค่ะ ปล่อยให้เดินเล่น
ผมว่าไม่ใช่หัวมันหรอก
มาดูรถกันค่ะ
มาใหม่ขนาดนี้ไม่ใช่หัวมันหรอก
ดูน้อย
KO7C นะคะ คันนี้
ดู
มาใหม่เลยค่ะ สภาพใหม่กริบเลย
รู้เลยหัวมันไม่หัวเลย
ดูไฟหน้า ไฟตารถนี่ก็รู้ว่าของใหม่
ไอ้ หัวที่ใช่เรื่องไม่ใช่
รถขึ้นราคานะคะช่วงนี้
เครื่องใหม่เครื่องใหม่ใหม่
ขึ้นใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเข้าญี่ปุ่นไม่ได้แล้วรถราคามันขึ้นพุ่งสูงเลยค่ะ ขึ้นประมาณ 4-5 หมื่นเลยนะคะนี่
หัวคัสซีอ่ะมาเครื่องไม่ใช่
นะ พี่จะกัดเอา
เครื่องใหม่จัด
แก้ว ไม่รู้เรื่องแล้วนะนี่
น้องไม่รู้เลยครับ
ดูตัวเองดำหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ตีนะ อย่าดื้อนะ
เขาเปิดแท็กไว้ ใช่เครื่องที่เลย เบิ้ลยังไงไม่มีควันเลยลองเบิ้ลดู
ดูแท็กซี่ค่ะ ไม่มีควันด้วยนะ
เครื่องคิดเลยเครื่องไม่มีควันใหม่
จัดเลยจัดเลยคันนี้
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละใหม่ขนาดนั้นอ่ะ มันร่วมอยู่แล้วเลย ดูตามกันขาวอ่ะ นี่โฆษณาขายมีไหม
คันกำลังเล่นช่วงครับเรื่อย
นี่ไอ้คันนี้
อ๋อ ไปน้องไป
ถามแผนมันช่วยไปกันอยู่แล้ว
เอาไหน
แค่ป้าแก้วหนู
ไปดู
หยุดเลย ไอคอกคอกอยู่ ไม่ได้กินแล้วเนี่ยมันรอเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวได้กิน มานี่ มานี่เร็ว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 แต่ว่าแก้วบอกไม่รู้เรื่องเลยหนู ดู ให้มันเดินเล่นค่ะปล่อยให้มันเดินเล่นไปก่อน ให้รู้เรื่องแล้วไอ้แก้ว ตัวดำหมดนู่นน่ะไปแล้ว ดื้อนะดื้อ ดื้อนะมานี่เลย อันนี้รถขยะกทมค่ะ นี่นะคะรถเรา เลื่อนช่วงเรียบร้อยค่ะ มัดจำไปเรียบร้อยแล้วนะคะมีลูกค้าแล้ว นู่นค่ะเจ้าคุณแผนอยู่นู่น อันนี้เป็นแฝดเจ้าคุณแผนนะคะแต่เป็นหัวแคปนะ เหมือนแฝดกันเลยอ่ะเอาดู เหมือนแฝดเลย จอดคู่กันนี่ดูไม่ออกเลยนะคะต้องดูเป็นแคปเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวโดนเหยียบ
เรียบร้อยหมดแล้วเป็นแปด
แก้ว
ขาก็อยู่ใต้ขาตลอด
มานี่เลย
ไม่ทำ
อันนี้เลื่อนช่วงเรียบร้อยแล้วมาใหม่
ถ้า ทำเสร็จทำจบพ่นอย่างนี้หน่อยเราค่อยพอวางน้ำเสร็จไปทำอีกรอบ
เดี๋ยว เด็กมันเอาไปขัดน้ำกระดาษทรายอีกทีนึงอันนี้ผมลอกสนิมออกเฉย กระดาษทรายขัดน้ำที่นี่พ่นพ่นได้เลย
เนี่ยทำแล้วก็จะเป็นคันนี้เนี่ยเหมือนคันนี้เลย ทำปุ๊บก็จะเลี่ยมแป๊ดอย่างนี้แหละ
เพราะว่ามันต้องขัดตั้งแต่เรื่องช่วงเลยไงไม่งั้นมันเกะกะ
ทีนี้วางน้ำวางอะไรลงก็พ่นอีกที โอ้ นี่หนาเลยนะครับสีหนาเลยสนิมไม่มี สิทธิ์เจาะเลยอ่ะ คันนี้
แก้ว
สวยเลยครับ
หยุดเลย
โอเค แล้วเดินไปดูเจ้าฟูโซ่กันบ้างไปพาไปดูเจ้าฟูโซ่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับคลิปนี้ขอบคุณครับ
มานี่ เฮ้ยเฮ้ยว่าไอ้ยิงแขวใส่มันนี่
ไปแบบไม่มี
แก้ว เห็นบ่ ไอ้ยิงแขวใส่หยุดเลย อย่าดื้อนะ อันนี้ก็ได้เฮ้ย เห็นได้ยิงแขวกับยิงใส่กากซากโลด ยังจมให้หมาว่าเป็นอยู่เฮ้ย มานี่เลย ใครอยากกินมานี่มาเลย แก้วทำไมวิ่ง ว้ายหนอ มานี่แล้วเร็ว <laughs> นี่ค่ะ เอาอะไรนี่เหยียบเหยียบเหยียบมานี่ อย่าไป วิ่งใส่รถได้ปะเนี่ย มานี่เลย เอาดื้อแล้วเห็นเพื่อน เห็นละฟูโซ่นะ นู่นค่ะไปนู่นละ โอเคเนาะพี่น้องไปดู ฟูโซ่กันค่ะว่าถึงไหนแล้ว โอเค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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว อย่าดื้อละ มาแล้วมามามา ฮัลโหล
เดี๋ยวมีหมาใหญ่เลยนี่
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ เจ้าถิ่นเยอะค่ะต้องได้อุ้มเอา นี่ ไหนนอฟูโซ่เนี่ย โอลิกสิทธิ์ลิขสิทธิ์
อยู่
นี่ค่ะ เห็นแล้วนะคะ แล้วต้องพูดขัดกับเพลงนะ เพราะว่าลิขสิทธิ์เต็มๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะขึ้นกระบะเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟูโซ่ค่ะเจ้าฟูโซ่ นี่นะคะ มาอะไรนี่ มาอะไร เป็นมิตรไหมนี่ เป็นมิตรไหม เฮ้ย นี่ค่ะ ฟูโซ่มิซูฟูโซ่นะคะ กำลังรอทำสีนะคะนี่ตอนนี้ หยุดไหม กำลังรอทำสีค่ะ นี่ ไปดูรถอยู่ด้านนู้นกัน แต่มันเป็นเพลงอ่ะลิขสิทธิ์ นี่ค่ะ โอเคนะคะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกันติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ